และนี่ก็คือ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของ The Ripper ที่มีชื่อว่า แกรี่ ครับ skin นี้มาในโปรเจกต์ Eve ใครหลายคนน่าจะได้จับได้จองกันไปที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญ skin นี้สามารถได้รับแบบฟรีๆด้วย โดย skin แกรี่ในโปรเจกต์ Eve นั้นจะมีสีผมเป็นเอกลักษณ์ครับ นั่นก็คือสีผมสีม่วง เสื้อคลุมสีเขียวกางเกงสีน้ำตาล เพียงแค่เพื่อนๆเล่นเกม Identity V ยี่สิบห้า เกมจะได้รับ skin ไปแบบฟรีๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูสักเกมสองเกมแล้วกันจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะแลก skin นี้มาใช้ดีหรือเปล่าล่ะฮะและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม Identity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อย นี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของ The Ripper ที่มีชื่อว่า แกรี่ ในโปรเจกต์ Eve นั่นเองฮะ ก็ผมแลกฟรีมานะสำหรับ skin นี้ฮะ ใครอยากได้ก็ไปทำกิจกรรม เล่นเกม ยี่สิบห้า เกมแลกฟรีมาได้เลยนั่นเอง จะมี สาม ตัวให้เลือกเนาะ มาเดี๋ยวเราเจอกับ อุตุนิยมวิทยา โอเค เฮ้ย มีมองหลังอยู่ ผมว่า skin นี้เนี่ยใส่เครื่องประดับกุหลาบฟ้าน่าจะเข้าอยู่ฮะ โอ้ยโดนดัน ผมกำลังจะกดตีแต่ว่ามันดันมาพอดี จุดเด่นของ The Ripper นั่นก็คือการปล่อยหมอกเสี้ยวครับ ตอนนี้ก็คือมีข่าวมาว่ากำลังจะมีการ nerf เร็วๆนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาโฟกัสเกมนี้กันก่อนครับ The Ripper เคลียร์ไม้กันไปไล่ตามกันมา ฉีกออกมาด้านขวาแล้วกรงเล็บอยู่ในมือถึงสองขั้นครับได้หรือเปล่าแล้วแล้วหลบได้อย่างสวยงาม ยิงหมอกไปจังหวะนี้แล้วยังไม่โดน แกรี่เดินวนมาแล้วมีไม้ให้เล่นแล้วตีกันไปก่อนครับเจ็บไป ยี่สิบห้า หน่วยครับ ไล่ตามกันมาต่อ ตรงนี้มีหนึ่งชาร์จ ชาร์จที่สองยังไม่มาครับ โอ้โห แล้วต้องบอกว่า step อุตุนิยมวิทยานี่เหลี่ยมดีครับ ไหลมาใกล้ๆขออีกหนึ่งบอกครับ เจ็บไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหลมายาวๆแล้วบิงเก็บงานไปเลยครับ The Ripper เกมนี้มี โนวิริสไฟเวเกเตอร์ครับ มี นักอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ forward ครับ ต้องระวังทางด้านของ forward ไว้ด้วยครับ เพราะว่าไม่ได้เอาทางด้านของ Experiment มาจังหวะนี้ The Ripper เดินมายาวๆวางเก้าอี้จะรวยกันไปก่อนครับ เอาฮะมองหาเครื่องสั่นๆกันหน่อย มีตรงไหนกันบ้างหรือเปล่า Wanted Order ฉายอยู่ที่ไฟเวเกเตอร์ครับ โอ้แล้วเครื่องนิ่งมีคนกดเครื่องแค่หนึ่งครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้ามาช่วยกัน The Ripper เดินออกมาโซนด้านขวาใกล้ๆกับสุสานนิดนึงครับ ยังไม่เจอใครแล้วเดินย้อนมาที่พรมแดง ตรงนี้มีไม้แล้วมีอีกาบินอยู่ครับ อาจจะมีคนรอเข้าช่วยแล้วเป็นทางด้านของ forward เข้ามาใกล้ๆตีหมอกเล็กก็เจ็บไปหนึ่งจังหวะที่สองได้หรือเปล่าแล้วหมอกที่สองก็มาแล้วจังหวะที่สามเราตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เอาครับ เกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยฮะโอ้โหแล้ว skin นี้ต้องบอกเลยว่าเวลาตีล้มครับ มีท่ามีทางอยู่เหมือนกันสำหรับท่าเช็ดเลือดครับจับวางเก้าอี้จะรัวกันไปก่อนแล้วใกล้ๆตรงนี้ เป็นทางด้านของนักดับเพลิงครับโดนเจ็บไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็บไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ตามกันมาต่อแล้วจังหวะนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วมีการบิน The Ripper ตีไปแล้วยังไม่ได้ครับโอ้โหมันเฉี่ยวไปนิดนึงครับ เดินวนกันกลับมาใหม่แล้วมีสองหมอกหรือยังแล้วตีทิ้งกันไปเรียบร้อยครับเอาฮะตรงนี้จะเป็นเกมการ โอ บี ของ Survivor ครับมาตรงนี้โอ้โหแล้วต้องระวัง forward ครับ forward stand by กันอยู่ ต้องตีให้ได้แล้วตีหมอกใหญ่แล้ว forward หลบได้เหมือนกันครับงานเข้าแล้วครับ The Ripper ตรงนี้หมอกไม่มีอยู่ในมือดึงมามีโอกาสโดนชนค่อนข้างสูงครับ เดินวนกันก่อตีหมอกดักกันเอาไว้แล้วเดินกลับมาแล้วจะดึงแล้วยังไงแล้วก็พุ่งมาแล้วตรงนี้ก็ชนกันไปแล้วเรียบร้อยครับ หลุดกันมาทางด้านของ นักอุตุนิยมวิทยาโดนตี Terror Shock ไปอีกหนึ่ง กับเครื่อง Cypher ที่เหลือสองเครื่องแบบนี้จะหิ้วยังไงครับ โอ้โหแล้ว forward stand by แบบนี้ต้องเอาหมอกใหญ่ตีไล่ไปอีกหนึ่งแล้วยังไม่โดน โอ้โหต้องบอกว่าหลบหมอกได้ดีครับ เดินมาไหวไหมโอ้โหแล้วมีทางด้านของโนวิลิสรอสลับร่างอยู่ถ้าเกิดโดนชนนี่ จะโดนสลับไปข้างในหรือเปล่าแล้วมาแล้วเราชนกันมาครับยังไงตรงนี้โดนสลับร่างเข้ามาแล้วอุตุนิยมวิทยาอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สลับมาฆ่าเพื่อนชัดๆจังหวะนี้จับฮิวขึ้นมาครับเก้าอี้จะหลวนแล้วกดวางไว้ทันเวลาครับ forward ยังไงแล้วตรงนี้ติด cooldown มาช่วยไม่ได้แล้วครับ เดินยาวๆครับทางด้านของ The Ripper แล้วจะลงห้อง วี ไอ พี กับเครื่อง Cypher ที่เหลือสองเครื่องครับ งานจะงอกเครื่องจะเสร็จครับ bye bye ไปหนึ่งไล่ตามกันมาใหม่ครับเกมนี้เป็นเกมของ Survivor อยู่เหมือนกันครับมีโอกาสที่จะออกได้มากกว่าสองคนครับ Ripper เดินมาเจอรอยเท้ากันอยู่อ้าวแล้วมีการเป่าแอร์แบ็กครับอยู่ใกล้ๆแล้ว blink ก็ยังคาอยู่ในมือมีการกระโดดเข้าไปครับโอ้โหแล้ววิ่งเร็วจัง อ๋อคนละคนกันครับแล้วเข้ามาตรงนี้แล้ว blink เข้ามาแล้วเก็บงานกันไปครับ โนเวลิสพยายามที่จะดูดไปท่านนี่โคคนับไปหนึ่งทีครับ The Ripper จับฮิ้วขึ้นมาครับเก้าอี้จะรวด basement อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้มือเหมือนกันครับ Ripper เดินจับฮิ้วมายาวๆชิดนายระเพชิดนายระเพ เรียบร้อยจับวางกันไปครับ ไปฮะมีเอาแล้วโนวิลิสมาเร็วครับตรงนี้ยึกยักยึกยักยึกยักแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ต้องหา forward ให้เจอครับ forward เจ็บอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้มีการจ่ายเหมือนจะไฟวิลลัชเข้ามายาวๆสาม สอง หนึ่งแล้วเรียบร้อย โอ้โหนี่มันปาร์ตี้ วี ไอ พี ชัดๆครับ จบไปแล้วครับสำหรับเกมแรก เอาละฮะเรามาดูกันต่อสำหรับเกมที่ สอง กับ The Ripper Skin Gallery ครับ skin นี้ได้รับมาฟรีครับย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับหรือว่าใครเอาไปแลก skin อื่นแล้ว ก็สามารถใช้ด้านของตัวกระดุมแดงซื้อได้เช่นเดียวกันครับเกมนี้มี My Eye ครับมี Perfumer มี Seer ครับมี Mercenary ครับ มาดูว่ารูปเกมในด่านนี้จะเป็นยังไงแล้วเจอรอยเท้ากันอยู่เป็นทางด้านของ Perfumer เดินกันมายาวๆแล้วหมอกเล็กๆเพื่อจะเล็งความเร็วเอาแล้วไม่ได้แผลด้วยครับ เจ็บไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ตามกันมาใหม่แล้วหมอกมาอีกแล้วแล้วสาม สอง หนึ่งแล้วได้ไหมโอ้โหแล้วน้ำหอมไม่กดครับเสียดายน้ำหอมตีเอาเราตีไม่โดนจังหวะนี้ได้ยังไงครับโอ้โห เกมนี้อย่าตั้งคำถามกับ Hitbox Identity V เคลียร์ไม้กันไปก่อนคือมันควรจะตีโดนหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อสักครู่ตีหมอกมาอีกหนึ่งแล้วจังหวะนี้ไม่โดนครับตีจังหวะที่สองแล้วเจ็บไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ไม้กันมาอีกหนึ่งครับ The Ripper ไล่ตามกันมาต่อครับสายมือมีไม้ให้เล่นครับโอ้โหต้องเสียเวลาครับ ตีหมอกไปไม่โดนโอ้โหแล้วไปติดอีกแล้วครับโอ้ my god ติดติดขัดขัดแบบนี้จริงๆควรจะเก็บทางด้าน Perfumer ได้นานแล้วครับ แล้วการที่ Perfumer ยื้อเกมแบบนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ไหมครับ survivor อาจจะออกได้มากกว่าสองหรือเปล่า ไล่ตามกันมาต่อครับตรงนี้มีไม้ให้เล่นกันอยู่แล้วตีสวนครับโอ้โหแล้วมีอาร์มากัน damage ทางด้านของ Perfumer ก็เลือกที่จะยังไม่เข้าทางด้านของจุดแคบไล่กันมาใหม่เคลียร์อาร์กันไปก่อนแล้ว blink คาอยู่ในมือต้องเก็บงานไปเลยครับ เอาละครับผมทางด้าน Perfumer ร่วงไปก่อนเป็นคนแรกครับแล้วตรงนี้ตีหมอกยาวๆไปก่อนไม่รู้ว่าใครกดเครื่องอยู่ครับ จะเอ้าแล้ว Mercenary ไปโดนหมอกครับทุกคน โอ้โหตีเล่นๆโดนเฉยเบยครับ จับวางเก้าอี้จรวด Mercenary โดนแบบไม่น่าจะเสียครับ ไล่กันมาใหม่ขอแผลเพิ่มเติมได้หรือเปล่าเรียกแผลที่สองยังไม่ได้ วนกันมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มาครับ เอาครับบีบไปเรื่อยๆรอ cooldown กันนิดนึงแล้วเดินมาแบบนี้ยังไงเรามีคนมาแซบกันอยู่เป็นธนาคเซียโอ้โหแล้วมากันทั้งหมู่บ้านครับ เป้าหมายหลักคือ Perfumer แล้วย้อนเพอยูโฟเรียกลับมาก่อนตีหมอกยาวๆได้อีกหนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาครับต้องเคลียร์ไม้กันไป หมอก recharge มาอีกหนึ่งแล้วเครื่อง Cypher ตรงนี้มันปริ่มเหลือเกินมันใกล้จะเสร็จเหลือเกินครับ ไล่ตามมายาวๆแกรลี่หมอกยาวๆโอ้โหแล้วไปตี หมอกยังไม่มีสองหมอกก็ไปตีหมอกใหญ่มันไม่ได้แล้ววิ่งยาวๆเรียบร้อยไป โอ้โหมีบางจังหวะเหมือนกันที่พลาดครับแกรี่ เดินจับฮิล Perfumer ขึ้นมาวางเก้าอี้จรวดโอ้โหแล้วตรงนี้มี basement ครับ แต่ว่า basement มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นและ Mercenary ครับ เดินไปตรงเครื่อง Cypher เคลียร์ไม้กันไปก่อนครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเข้ามาช่วยครับ ทางด้านของ Wanted Order ไปฉายอยู่ที่เซียผู้ยังรู้ มาหรือเปล่าแคมป์หูอยู่ครับ เข้าหรือไม่เข้าครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมจะเป็นยังไงโอ้โหแล้วไปอายมาจังหวะนี้จ่ายไปเดือเอาแล้วมีคนโดนรถไฟชนครับตรงนี้ยังไม่ตีครับทางด้านของแกรี่ตีหมอกซ้ำกันไปแล้วตีซ้ำอีกหนึ่งทีไปโดนทางด้านของเพอร์ฟูเมอร์ครับ ไปครับไปกันต่อครับขอฝากรอยเท้าไว้อีกหนึ่งไปโดนทางด้านเดอะไมอาย ไมอายบอกว่าเจ็บอยู่ยี่สิบห้าไปไปมาเจ็บห้าสิบเฉยเบยครับ ไล่ตามทางด้านของเพอร์ฟูเมอร์กันก่อนครับเพราะติดทางด้านของลาแอดฟอร์ด เดินมาตรงนี้ฉีกมาด้านซ้ายครับ จับฮิวขึ้นมาบอกเลยว่าบุยบุย ไปครับใต้ดินครับ อันนี้เป็นเฟสสุดท้ายแล้วจะว่ากันไปเซียจะเป็นคนที่ฉายวันเต็ดอยู่ครับ ขึ้นมาจังหวะนี้กับสามเครื่องไซเฟอร์กับสามคนสองเครื่องแล้วครับ เหลือแค่สองเครื่องเพิ่งกดใหม่ล่าสุดเลย เดินมาเช็คตรงกลางกันก่อนโอ้โหแล้วเครื่องค่อนข้างจะกระจายแล้ว ไซเฟอร์ไม่สั่นเลยครับ โอ้ my god เอาครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเครื่องที่เขาเตรียมไว้มันมีมากขนาดไหนครับเดี๋ยวมาเช็คทางด้านของตัวเครื่องแยกเครื่องงงกันก่อนแล้วมีรอยเท้ากันอยู่ต้องมาดูว่าเป็นใครตรงนี้เจอกับเบอร์เซนนาลี่แล้วตีไปจังหวะแรกไม่โดนจังหวะที่สองเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รอล้มอย่างเดียว โอ้โหดูท่าเช็ดลงเช็ดเลือดนี่ร้ายกาจนะครับ ดูเครื่องสั่นๆกันไปด้วยมีเครื่องสุสานหนึ่งเครื่องครับแล้วก็บ้านแยกหนึ่งเครื่องครับ ที่แลดูสั่นๆครับ วางเก้าอี้จะรัวครับ เราเปลี่ยนเป็น teleport แล้วยัดเครื่องกันเลยครับ เจอกับเสียผู้อย่างรู้โดนไปหนึ่งมีอาร์มีนกหรือเปล่าจังหวะนี้โดนครั้งที่สองแล้วเข้ามาใกล้ใกล้เรียบร้อยครับ ท่านี่เหลือรับประทานครับโอเค ปั่นไม่เลิกครับปั่นไม่เลิกแบบนี้จับหิ้วครับ วางเก้าอี้จะรวดกันไปครับเกมนี้เซอร์ก็ปั่นเครื่องได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าไปเสียจังหวะที่เขามาแห่ช่วยกันเยอะไปครับทำให้เครื่องมัน สะดุดไปช่วงหนึ่งนั่นเอง เดินมาตรงนี้ครับยัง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 ปั่นไม่เลิกยังปั่นไม่เลิก ไม่อายครับยังไงมาหรือเปล่า เจอหน้ากันน่าจะมอบแล้วหรือเปล่าตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับและนี่ก็คือ skin ใหม่ล่าสุดของ The Ripper ที่มีชื่อว่าแกลี่ครับใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมเนี่ยไปทำได้เลยนะเล่นครบ ยี่สิบห้า เกมสามารถรับ skin ของ สาม ตัวละครจาก Project Eve ไปได้เลยนั่นเองเลือกหนึ่งตัวละครนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ